สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงก็จะมี เคล็ดลับเด็ดๆมาบอกกันอีกแล้วนะคะสำหรับคนที่ชอบบอนสีนะคะ และบอนสีที่เพื่อนๆชอบปลูก คือสีแดงทุกชนิดนะคะ วิธีปลูกให้แตกหน่อไวๆแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบนี้นะคะทำยังไงนะคะ แตกหน่อเพียบเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะสูตรนี้เด็ดมากเลยนะคะขอบอกว่า ทำยังไงถึงจะได้แตกหน่อแบบนี้เพียบแบบนี้นะคะทุกต้นเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างในการปลูกปลูกยังไงเดี๋ยวไปชมคลิปเต็มๆกันเลยนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมสำหรับการปลูกบอนสี สีแดงๆแบบนี้ให้สวยนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะแค่ใช้ถ่านแบบนี้นะคะ ถ่านหุงข้าวนะคะเพื่อนๆ จากนั้นก็แค่ใบไม้ผุๆ ถ้าเพื่อนๆมีใบมะขามใต้โคนใบมะขามก็ดีนะคะแต่ถ้าไม่มีก็หาดินใบไม้ใบไผ่อะไรก็ได้นะคะที่มันผุๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยที่มันผุๆแบบนี้ข้างๆบ้านเพื่อนๆนะคะกวาดมาแต่ด้านบนนะคะกวาดมาแต่ด้านบนเลยแล้วก็นำมาผสมกับถ่านแบบนี้ถ่านแบบนี้เราต้อง อ่าทำให้ละเอียดนะคะบด ตำให้ละเอียดนิดนึงนะคะให้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยให้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะเนี่ย ให้เป็นผงแบบนี้เลยนะคะเหมือนที่เห็นเลยนะคะเนี่ย เนี่ยตำให้ละเอียดแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะเพื่อนก็เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะอันนี้ก็คือ เป็นเนี่ยอันนี้คือทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย หรือไม่เพื่อนๆก็หาดินที่เผาไฟนะคะดินที่เผาไฟ เผา ไม้ผุๆข้างๆบ้านเพื่อนๆหรือถ้าไม่มีนะคะเพื่อนๆก็ซื้อดินถุงมาก็ได้นะคะง่ายนะคะอันนั้นคือง่ายแต่สำหรับคนบ้านๆส่วนมากก็ไม่อยากจะออกตังกันนะคะเอาที่ง่ายๆหาง่ายๆก็คือดินที่ข้างๆบ้านที่เพื่อนๆมีอยู่นะคะ กวาดดินข้างๆบ้านแล้วนำมาเผาไฟแบบนี้นะคะนำมาผสมกับใบไม้ผุๆนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ นำมาผสมเข้ากันแบบนี้เลยนะคะเนี่ยแบบนี้นะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ดินตัวนี้ก็จะเป็นแค่หน้าดินนะคะเพื่อนๆที่กวาดมานะคะดินที่ใต้ต้นไม้อะแล้วมันหน้าดินของมันนะผุๆใช่ไหมคะแล้วเราก็นำถ่าน แบบนี้นำมาต่อยให้ละเอียดนะคะทาตามให้ละเอียดนิดนึงนะคะสับๆให้ละเอียดแบบนี้นะคะและนำมา มาใส่รวมกันนะคะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็อันใหญ่ๆเราก็ไม่ต้องใส่นะคะ เนี่ยค่ะ เอาที่ผงๆนะคะเอาที่ผงๆมันนะคะ เนี่ย ใส่ลงไปนะคะ ตามให้ละเอียดแล้วก็ใส่ลงไปนะคะเนี่ยแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ได้แค่นี้ก็ ยิ่งละเอียดได้ยิ่งดีนะคะบอกเลยนะคะยิ่งละเอียดได้ยิ่งดีนะคะ เนี่ยทำแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือทำให้เพื่อนๆดูนะคะที่จริงเพื่อนๆตำให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้นะคะยิ่งดีนะคะจากนั้นก็นำมาผสมแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ อันนี้คือสูตรดินปลูกบอนสีของกุหลาบแดงที่ปลูกและได้ผลชัวร์มากเลยนะคะ จากนั้นนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับสูตรนี้ก็คือผงชูรสนะคะเพื่อนๆกะประมาณเอานะคะ เนี่ย โรยลงไปประมาณหนึ่งช้อนชานะคะหนึ่งช้อนชาไม่ต้องไม่ต้องมากนะคะประมาณหนึ่งช้อนชา และก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะคะ เนี่ย สูตรผสมดิน ปลูกบอนสีให้สวยเคล็ดลับ เด็ดๆของกุหลาบแดงนะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ มาปลูกกันเลยนะคะ ง่ายมากเลยนะคะวันนี้ก็จะมาปลูก เนี่ย อันนี้คือขยายพันธุ์ไว้แล้วก็ทิ้งบ้านไป กลับมาเขาก็แตกหน่อแต่ดินน้ำเลาะไปเกือบหมดนะคะเหลือแต่ต้นบอนสีนะคะก็เลยที่จะปลูกใหม่ และเหมือนกันนะคะต้นนี้ก็คือเพาะหัวไว้เหมือนกันนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยหัวไว้นะคะต้น นี้ค่ะเราก็จะนำมาปลูกใหม่เพราะว่าเหลือแต่กระถางนะคะ <laughs> ทิ้งบ้านไปหลายวันนะคะเหลือแค่กระถางเพราะฉะนั้นเราก็ต้องนำมา ปลูกใหม่นะคะโดยการที่ ใช้ดินตัวนี้นะคะ ใช้ดินตัวนี้ และนี่ค่ะเดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยนะคะ โดยการที่นำดินตัวนี้นะคะเอาใบไม้ รองไว้ด้านล่างก่อนก็ได้นะคะเพื่อนๆ เอาที่เป็นใบนะคะรองไว้ด้านล่างนะคะ กันมันรั่วนะคะ จากนั้นก็ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เนี่ยใส่ไปแค่ค่อนแบบนี้พอนะคะแล้วก็จากนั้นเราก็เอาบอนสีลงใส่เลยนะคะ เพราะว่า เราผสมไปแล้วนะคะสูตรดินของเรานะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ปลูกด้วยต้นนี้นะคะต้นนี้ก็คือ ทำเพาะหัวไว้แล้วก็ ทิ้งไปก็ยังเหลือแต่ เนี่ยค่ะเพราะว่าน้ำมันเอาไปหมดแล้วนะคะ เหลือแค่อย่างนี้นะคะเนี่ย อันนี้ก็ใช้สูตรใบมะขามที่เพาะไว้นะคะ เนี่ยค่ะก็ยังเหลือแค่นี้เองนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ให้ดูนะคะ การขยายพันธุ์ที่กุหลาบแดงทำไว้นะคะได้ผลเกินคาดนะคะดูนะคะ ว่าแตกหน่อเพียบเลยนะคะแค่หัวเล็กนิดนิดเดียวเราสามารถขยายพันธุ์ได้เยอะมากเลยนะคะเนี่ยอันนี้ก็จะกลายเป็นพุ่มใหญ่เลยนะคะวิธีการปลูกแบบนี้นะคะจะทำให้บอนของเรามีพุ่มใหญ่ แตกกอเต็มเนี่ยค่ะอันนี้หนึ่งต้นนี่หนึ่งต้นนี่หนึ่งต้นนี่รอบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาแตกขึ้นมาก็จะกลายเป็นพุ่มที่ ใหญ่มากๆนะคะเดี๋ยวจะปลูกให้ดูนะคะ เราไม่ต้องให้ลึกมากนะคะเพราะว่าถ้าฝังลึกเกินเขาก็จะไม่ค่อยแตกหน่อนะคะ ประมาณนี้แล้วก็กลบลงไปนิดนึง เนี่ยค่ะ แค่นี้เองนะคะจากนั้นนะคะเราก็ อ่าเนี่ย ให้เขา ไม่ต้องให้แน่นนะคะเดี๋ยวพอรดน้ำก็จะพอดีนะคะก็เหมือนกันนะคะต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะปลูกแบบเดียวกันเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะ ผ่านนะคะเพื่อนๆได้ผลมากเลยนะคะ เป็นอะไรที่ สีสันก็สวยมากนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะครึ่งหนึ่งดินร่วนซุยร่วนซุยแบบนี้นะคะบอนสีชอบมากเลยยิ่งบอนสี สีนี้ด้วยนะคะสวยมากๆนะคะเพื่อนๆปลูกแล้วออกมาสวย แบบนึงนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะเพราะหัวนะคะเพื่อนๆดูนะคะเนี่ย เนี่ย แค่นิดเดียวนะคะกลายเป็น บอนที่สวยขึ้นมาได้นะคะ เราก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะมากมายเลยนะคะเนี่ยแค่ ใส่ลงไปแบบนี้แล้วก็ตักดินที่เหลือลงไปใส่ นะคะ แค่นี้เองนะคะเพื่อนๆแค่เราผสมดินเสร็จ ผสมไม่เสร็จคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็นำมาปลูกต้นบอนสีของเราจากนั้นนะคะ เรามารดน้ำกันนะคะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะเราก็รดน้ำเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเพื่อนๆก็สามารถที่จะหาอะไรรองก้นก็ได้นะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ เราก็หาจานที่เก่าๆนะคะ มารองไว้นะคะ เนี่ยรองไว้แบบนี้นะคะ นะคะ สูตรนี้ก็คือ ง่ายนะคะ บอกเลยว่าง่ายมาก แล้วก็บอนสีก็จะสวยด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แค่นี้เองนะคะ เพื่อนไม่ยากเลยนะคะ เนี่ยหน้าตาที่เสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูที่กุหลาบแดงทำไว้นะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ และนี่ค่ะหน้าตาที่เคยทำไว้นะคะ ก็เราปลูกด้วยแบบนี้นะคะ ไม้ผุๆแบบนี้นะคะ ดูนะคะ จากกุหลาบแดงไม่ได้อยู่บ้านแค่ยี่สิบไม่ถึงยี่สิบวันนะคะ ก่อนไปไม่มีสักต้นเลยนะคะ ไม่มีหน่อขึ้นมาเลย มีแค่หัวอย่างเดียวนะคะ แล้วทำปลูกแบบนี้นะคะ เพื่อนบอกเลยเห็นไหมคะ แตกขึ้นมาสวยมากเลย นี่แหละค่ะ ง่ายมากๆนะคะ เพื่อนลองไปทำกันดูนะคะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้ดีอย่างไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็แชร์ให้กุหลาบแดงด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าและสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ยังไม่ได้กดกระดิ่ง ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิป ดีๆที่กุหลาบแดงทำให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ อันนี้ก็คือ เล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนๆสำหรับการทำนะคะ ก็ได้ผลเกินคาดจริงๆค่ะเพื่อนๆจากต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคอยดูนะคะว่าจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่แหละค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ เพื่อนๆบอกเลยว่าสวยมากนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้และอย่าลืมแชร์ออกไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ